ได้เวลาแล้วล่ะค่ะที่จะมามีไอเดียบรรเจิด เขาบอกว่าของที่หนุ่มดิวจะมา DIY ในวันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าหนึ่งเดียวในโลก
อืม
โอ้หนึ่งเดียวในโลกขนาดไหน และจะสวยงามยังไงใช้งานอะไรได้บ้าง ไปเจอกับหนุ่มดิวกันเลยค่ะ
ดู
สวัสดีครับ อยู่ในช่วงนี้กันอีกแล้วนะครับผม Idea for You by ดิว อรุณพงศ์นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำสิ่งที่คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับผมจำเป็นต้องมีเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องถือกระเป๋าถือหนึ่งอันนะครับผมบางทีคนบางคนก็ไปซื้อบ้างโอ้โหราคาแพงแพงเหยียบแสนบางคนก็ซื้อมาแล้วก็ใช้แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ใช้แล้วนะครับผมแต่หารู้ไหมนะครับผมว่าเจ้ากระเป๋าถือเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถทำเองได้ครับผมด้วยไอเดีย for you ไอเดีย DIY ของเราวันนี้นะครับผมเพียงแค่คุณไปซื้อนี่เลยนะครับผมไปซื้อหนังแผ่นแบบนี้มานะครับ นี่ สีอะไรก็ได้นะครับผมจะเป็นแบบไหนก็ได้ลวดลายแบบไหนก็ได้ตามที่คุณชอบเลยนะครับโอเค เราจะมาเริ่มทำกัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลยนี่คือพระเอกของเราครับ หนังแผ่นสำหรับทำกระเป๋านะครับ ต่อไปนะฮะ ตาไก่สำหรับเจาะรูครับ แล้วก็นี่ ริบบิ้นผ้าครับแบบนี้เลยนะครับสีอะไรก็ได้ลวดลายอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดมีผ้าพันคอ ลักษณะแบบนี้ยาวๆอยู่ที่บ้านนะครับเอามาใช้ทำกระเป๋าได้นะครับ และนี่ครับผมหูกระเป๋าครับผมสำหรับ เอาไว้ทำ หูหิ้วสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ เอาหนังแผ่นแบบนี้มานะครับผมขนาดประมาณ 50 เซนติเมตรคูณ50 เซนติเมตรนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาตัดเป็นทรงกลม เราเอาเชือกริบบิ้นมานะครับผมแล้วก็ผูกปลายดินสอ2ด้ามนะครับผมเราจะทำวงเวียนมือกัน สมมติเราต้องการให้กระเป๋าของเราเนี่ยนะครับผมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตรเราก็ตัดเชือกมาครึ่งหนึ่งนะครับผมทำรัศมี 30 เซนติเมตร แล้วก็นี่เอา ดินสอแท่งหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้แล้วเราก็ ครับผมเราก็ได้แผ่นหนังของเราแล้วเรียบร้อยนะครับผมขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาเจาะรูกระเป๋ากันครับ เราก็เจาะรูกระเป๋านะครับผมก็เจาะประมาณ10รูบนรอบเหมือนกับเจาะ ตามรูเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับ นี่เราก็ได้รูทั้งหมดครบ 12 รูแล้วนะครับ เราก็จะเอานี่เจ้าริบบิ้นผ้าของเราเนี่ยมาร้อยไปตามรูนะครับ ต่อไปนะครับผมเราจะมาเย็บหูกระเป๋าติดกับกระเป๋ากัน เย้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็เย็บหูกระเป๋าเข้าไปนะฮะแล้วเราก็จะได้เป็นกระเป๋าถือของคุณผู้หญิงแบบนี้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมทำก็ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อกระเป๋าถือแพงๆตามห้างด้วยนะฮะแล้วก็สามารถ นำไปใช้ได้นะนำไปตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมเห็นไหมเราสามารถทำทุกอย่างได้เองแค่คุณมีไอเดียครับ
ว้าว
นี
ไงคะคุณเดียมีไอเดียไหมคะ
่ ไอเดีย
มีไหมอะคะ
ไม่มีค่ะเอากระเป๋าเขามาสะพายขนาดนี้
มีค่ะ โอ้ยน่ารักเนาะ
นะง่ายมากๆ
เห็นคุณเดียบอกว่าจะขอไปใช้
เออขอได้ไหมดิวโอเคป่ะโอเค
ได้
ดิวใจดีมากเลยนะคะดิวตอบตกลงแล้วนะคะ
ฮะ ตอนไหนคะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมอยากจะมีกระเป๋าสวยๆแบบนี้ไว้ใช้นะคะราคาไม่แพงแถมได้เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะคะก็ลองไปทำกันดูแล้วก็ส่งรูปเข้ามาอวดกันได้
นี่ เขาบอกเลยว่าโดยเฉพาะหนุ่มๆที่อยากจะเอาใจสาวๆเพราะว่างานอะไรพวกอย่างนี้จริงๆหนุ่มๆน่าจะทำได้เจาะตัดหนังอะไรอย่างนี้เนี่ยนะหนุ่มๆทำได้แน่นอนทำเอาใจสาวๆเลยค่ะวันเกิดหรือว่าเนี่ยปีใหม่คริสต์มาสอะไรก็จะถึงแล้วนะ
ใช่นะคะ
นะคะ ลองทำกันดูนะคะ
ใช่ก็ติดตามหนุ่มดิวได้ค่ะเขาก็จะมีแบบไอเดียเก๋ๆเนาะมาฝากพวกเราเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้กับรายการ
ค่ะ
เพื่อเธอ
เพื่อเธอ วันนี้เราสามสาวสุดแซ่บลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างๆฉัน